สวัสดีครับทุกคนมะม่วงครับผมเป็นคนไทยที่เกิดปีประเทศนะครับ มะม่วงก็กลับมาจากประเทศไทย แล้วก็ครั้งนี้ก็จะแนะนำของฝากหรือของที่ซื้อกลับมาจากประเทศไทยนะครับทุกคน เพราะซื้อเยอะมากเกินไปเพราะฉะนั้นนะครับมะม่วงก็ส่งของนะครับจากประเทศไทยนะครับผมเยอะมากราคาก็ ที่นี่นะครับทุกคนเห็นปะ3,270 บาท เอียงวะซื้อเยอะเกินไปนะครับผมหนัก โอเคงานก็ทุกคนนะครับไปดูข้างในด้วยกัน โอเคทุกคนจะเปิดแล้วนะครับมาดูด้วยกันนะครับว่ามะม่วงเนี่ยซื้อกลับอะไรมาบ้างนะครับ เอียงวะ แต่เอาจริงๆแล้วนะทุกคนมะม่วงก็ จำไม่ได้นะครับว่าซื้ออะไรกลับมานะครับผม โอเคเปิดแล้ว1 2 3เจเด ฟุบ แบบนี้ โห ทุกคนแน่นอน มียาดมแน่นอน <laughs> กลิ่นแบบว่ายาดมสุดๆเลย เฮ้ย ดูสิทุกคน เยอะมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งด้วย อ่ะ งั้นก็ดูจาก อันนี้ดีกว่า ติ๊ง โอ้ ตอนนี้ทุกคนมะม่วงก็ใส่กางเกงช้างอยู่ใช่ปะ นี่ซื้อกลับมาก็คือกางเกงช้างที่สีสวยๆ นี่ เห็นปะทุกคนดูสิ สวยมากเอ้ยมีทั้งหมดสีเลยโอ้แม่เจ้าเอาไปขายดีกว่า อี เนี่ยของญี่ปุ่นก็สมมติตอนไทยเฟสอะไรเนี่ยนะทุกคนของญี่ปุ่นชอบซื้อกางเกงช้างเลยนะ เนี่ยเจ้าของเราบอกว่าขายดีมากเลยนะทุกคนอันนี้ ราคาเท่าไหร่ดีอะทุกคนอันนี้อันละเท่าไหร่ดีอันละเท่าไหร่ดีคอมเมนต์มาให้หน่อยได้ไหม สักประมาณ 5,000 เยนได้ไหม5,000 เยนก็ ถ้าจะตอนนี้ก็เท่าไหร่นะ 1,250 บาท โอเคไหมทุกคน <laughs> คอมเมนต์ให้หน่อยได้ไหมครับว่าเพื่อถ้าจะเพื่อนเนี่ยเอามาขายที่ไทยเอามาขายที่ญี่ปุ่นเนี่ยขายราคาเท่าไหร่นะครับผม นี่กางเกงช้างสวยจังเลยต่อไป <laughs> เยอะเวอร์ อันนี้จะมาดูที่หลังดีกว่า เนี่ยเห็นแล้วใช่ไหมทุกคนอันนี้ก็คือยาดมแต่ว่าเดี๋ยวจะมาดู ข้างในเนี่ยมียาดมอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูที่ร้านนะครับผม อันนี้ก่อนอันนี้อะไรอ่ะ อ๋ออันนี้ซื้ออันนั้นแหละ กระเป๋าสถานนะครับผมของลาบราดอร์ นะครับได้ยินมาว่าอันนี้คือแบรนด์ของประเทศไทยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นซื้อมานี่ใช้อยู่นะ อันนี้นะครับชอบมากเลยอ่ะคืออันนี้คุณภาพดีมากนะครับถ้ามีของญี่ปุ่นนะครับที่อยากจะซื้อกระเป๋าของประเทศไทยเนี่ยมะม่วงจะแนะนำอันนี้ลาบราดอร์นะครับชอบมากเลย ต่อไป นี่อะไรอ่ะ ปุ๊บ โปสการ์ดมั้งใช่ใช่ใช่โปสการ์ดนี่แหละ โปสการ์ด ที่ซื้อจาก ที่ไหนนะที่ ไซอัม Bangkok Museum ปะที่อยู่ข้างหน้า มาบุญโครนนะครับผม ชอบไหมอ่ะน่ารักมากเลยอ่ะเห็นแล้วเห็นปุ๊บซื้อปั๊บเลยอันนี้ชอบมากเพื่อนปันชอบอันไหนมากสุดนะครับ1 2 3 4 5 6 7คอมเมนต์มาให้หน่อยนะ <laughs> เดี๋ยวนะทุกคนอันนี้ก็ยาดมอีกไปดูที่ร้านด้วยกันนะโอเค ไป ต่อไป อันนี้คือ อ๋อ ใช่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  ใช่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  มะม่วงซื้ออันนี้มาทุกคนยาดม ยาดมเป็นพิเศษเลย ยาดมเรียกว่ายาดมโบราณไหมไม่รู้นะอันนี้ยาดมที่ซื้อที่ตลาดปาคุรัตนะครับผม แล้วก็อันนี้แก้วของประเทศไทยสวยมาก แต่ไม่รู้ว่าอันนี้แก้วเนี้ยมีชื่อพิเศษไหมนะครับใครทราบไหมครับอันนี้แก้วไทย นะครับ35 บาทอันนี้มีชื่อไหมครับทุกคนบอกให้หน่อยได้ไหม แล้วอันนี้ด้วยที่ใส่ พริกแห้ง <laughs> มั้ง <laughs> นี่ก็ชอบมากสวยอันนี้ก็ซื้อที่ตลาดปากรัฐมังกัง แล้วก็อันนี้ก็อะไรนะ จำไม่ได้นะ จำไม่ได้นะ อุ๊บ อันเนี้ยที่ใส่อาจจะเกลือหรือพริกอะไรสักอย่างนะครับทุกคนน่ารักมากชอบนะครับ ว้าวใช่ใช่ใช่อันนี้ซื้อกลับมา ต่อไป อันนี้ทานด้วยนะ นี่ อันนี้ก็ซื้อที่ตลาดปักรัฐเหมือนกัน อันนี้70 บาทสวยจังเลย ชอบโทรไปของกินจะทุกคนเต็มไปหมดเลยนะ เริ่มจากอันนี้ดีกว่าโอ้โห ดูสิทุกคน ดูสิทุกคน ดูสิ ดูสิอันนี้เป็นเบนโตะ เบนโตะ คือมะม่วงเนี่ยชอบให้ของญี่ปุ่นเนี่ยกินเบนโตะนะครับผมแบบว่า แกล้งของญี่ปุ่น <laughs> นิสัยไม่ดีเนาะ นะครับมีรสชาติอะไรบ้างนะ มีอันนี้อันเดียวกันอันนี้ เพื่อนเพื่อนเนี่ยตอนนี้นะครับที่มะม่วงซื้อมาก็มีทั้งหมด5รสชาตินะครับทุกคนเพื่อนเพื่อนชอบอันไหนมากสุดครับคอมเมนต์มาให้หน่อยได้ไหม เบนโตนะครับนี่ จะได้แกล้งอีกรอบต่อไปเอ้ยอันนี้ นะครับ Blue Elephant นะครับทุกคนนะครับรู้จักร้าน Blue Elephant ไหมทุกคนคือสำหรับคนญี่ปุ่นแล้วนะครับดังมากเลยนะครับ ถ้ามีลูกค้าของญี่ปุ่นนะครับมาที่ไทยเนี่ยมะม่วงก็พาไปร้านนี้นะครับ Blue Elephant นะครับผมแล้วก็อันนี้เป็น เรียกอะไรครับ เป็นซอสอันนี้เรียกอะไร อันนี้ไม่ใช่ว่าอาหารกุ้งสำเร็จรูปใช่ไหม ไม่รู้ว่าจะเรียกอะไรนะแต่ว่าเป็นเครื่องที่จะทำอาหารนะครับทุกคนอันนี้เป็น ต้มข่าไก่นะครับแล้วก็อันนี้กะเพรานะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นผัดไทยนะครับ เดี๋ยวจะทำอาหารด้วยนะครับเดี๋ยวมะม่วงจะทำคลิปด้วยนะว่า รสชาติเป็นไงบ้างนะครับให้คนไทยลองกินดูดีกว่า แล้วก็ ยังมีอีกนะอาหารเนี่ย เต็มไปหมดเลยนะทุกคน อันนี้เป็นอาจิโนโมโตะต้มยำอันนี้มาม่าต้มยำ อันนี้ผัดพริกเผาแล้วอันนี้ ผมปรุงน้ำราดหมูแดง <laughs> อ่านถูกไหมอ่านถูกไหม <laughs> อันนี้ก็คือผลทำหมูแดงนะชอบมากเลยหมูแดงอันน้ำพริกแกงพะแนงน้ำพริกแกงพะแนงน้ำพริกแกงเหลือง แล้วก็เครื่อง ต้มข่าเครื่องต้มข่า ข้าวมันไก่ อร่อยมากจะเบสเลย อันนี้ นะครับพริกไก่ทอดนะครับ แล้วก็อันนี้เครื่องปรุง อบหม้อดินโอ้ มีคำแบบนี้ด้วยเครื่องปรุงอบหม้อดินน่ากินมากเลยเนาะน่ากินมากเลย แล้วก็ เนี่ยอันนี้ขนมโอเคต่อไปจะเป็น ขนมนะครับ <laughs> เดี๋ยวนะ โอ้ยขอโทษ ผมไม่ได้เก็บดีๆก็เลยแบบนี้เลย ยังวะ ยังวะ แต่ว่านี่นะครับทุกคนพริก นะครับพริกนะครับรสชาติลาบแล้วก็ต้มยำกุ้ง ทำไมเป็นแบบนี้ ยังวะ ไม่เป็นไรช่างมันเถอะแล้วก็ต่อไปอันนี้เป็นขนมทำไมเสือนี่ป่าวะอ่ะใช่ใช่เพราะว่าตอนเนี้ยตอนที่มะม่วงไปซื้อของฝากนะครับผม ไปกับคนไทยนะครับผมแล้วก็เขาแนะนำนะครับอันนี้กับอันนี้ตอนเด็กๆคนไทยกินอันนี้ใช่ไหมยำยำเด็กๆอ่ะใช่ไหมเขาบอกว่าตอนเด็กๆก็กินอย่างนี้อ่ะแล้วก็อันนี้ด้วยแต่ว่า ยังกินได้อยู่นะยังไม่ได้ผงเลยนะ <laughs> นะครับ มีใครชอบกินอันนี้ไหมครับมีรสลายรสชาติใช่ไหมเพื่อนเพื่อนชอบรสชาติไหนบ้างคอมเมนต์มาให้หน่อยนะแล้วก็ เอ้ย ไอ้ยะอันนี้น้ำซอส after ยำ อู้น่ากินแล้วก็ อันนี้น้ำจิ้มสุกี้ว้าวสุดยอด แล้วก็แน่นอนมักกี้นะครับอันนี้นะไข่ ข้าวไข่ดาวใส่มักกี้อร่อยมาก โหชอบกากหมู ได้ยินคำนี้เป็นครั้งแรกนะทุกคนมะม่วงเนี่ยไม่ได้นึกถึงว่ากากหมูเป็นอาหารนะเพราะว่ากากก็คือ กากใช่ไหมกากหรือเศษใช่ไหมที่ แบบว่า เรียกอะไรอะกากกับเศษอธิบายเป็นภาษาไทยคืออะไรวะไม่รู้แต่ว่าได้ยินคำว่ากากแล้วเนี่ยมะม่วงก็นึกถึงว่าที่แบบว่า เป็นของที่ไม่กินอ่ะแบบจะทิ้งอ่ะ แต่ว่าพอได้รู้จัก เมนูนี้กากหมูเนี่ยนะครับมะม่วงก็ ชอบมากอร่อยมากแล้วก็เนี่ยน้ำพริกเผาอุ้ย จะเผ็ดไหมอ่ะ แล้วก็ทุกคนแน่นอน ขาดไม่ได้ก็คือเตรงน้ำจิ้มซีฟู้ดพอทุกสถาบันกินกับอะไรก็อร่อยใช่ไหมกินกับอะไรก็รสชาติจะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วนะครับทุกคน อร่อยมากคือบางทีเนี่ยมะม่วงก็ไปกินซีฟู้ดที่ญี่ปุ่นนะแล้วตอนนั้นเนี่ย กินซีฟู้ดที่ญี่ปุ่นทุกทีเลยนะทุกคนมะม่วงก็คิดถึง น้ำจิ้มซีฟู้ดเลยเฮ้ยน่าจะเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดมาเนาะอะไรเนี่ยนะทุกคน เออดีนะครั้งนี้ซื้อมาน้ำจิ้มซีฟู้ดที่พกง่ายนะครับนี่ดีใจ แล้วก็ กาแฟไทยมะม่วงเนี่ยชอบกินกาแฟไทยนะครับก็เลยอันนี้ชื่ออะไรนะเขาช่องใช่ไหมอ่านผิดไหมถูกไหมเขาช่องนะครับแล้วก็อีกอย่างอันนี้เป็นเมล็ดนะทุกคนกาแฟเฮ้ย โอ้ หอม กาแฟนะครับทุกคน อันนี้ยี่ห้ออะไรนะกาแฟโดย พายง โดยพายงอ่านผิดอ่านถูกไหมทุกคนอ๋อยังมีอีกยังมีอีกอันนี้อะไรอ่ะภูเขาทองซอสปรุงรสชาติอาหาร cooking sauce ของอะไรอ่ะอันนี้คือน้ำปลาเหรอครับจำได้ว่าเขาแนะนำให้ผมมั้ง <laughs> นะครับน้ำ อันนี้อะไรกันทุกคนบอกให้หน่อยได้ไหมอันนี้เป็นน้ำปลาหรือเปล่า อันนี้หมดแล้ว ทุกคนถึงเวลานะครับ เทเรง มาดูด้วยกันนะครับทุกคนว่า อันนี้กับอันนี้ข้างในมีอะไรบ้างนะครับ โอ้ยยังมีเบนโตอยู่อีกวะ เบนโต ซื้อเบนโตเยอะมาก เฮ้ย โอเคมาดูจากอันนี้ดีกว่าทุกคน ยาดมแรกก็คือโพ เฮิร์บ โพเฮิร์บ <laughs> ใช่ปะ โพเฮิร์บ ต่อไป Peppermint Field นี่ชอบต่อไปแน่นอนขาดไม่ได้เนาะโพยเซียมนะครับ ต่อไปนะครับ Tiger Balm นะครับ ต่อไปนะครับเปปเปอร์มินต์อีกนะครับเพราะว่ามีเพื่อนคนไทยและคนไทยและคนญี่ปุ่นเนี่ยชอบเปปเปอร์มินต์เยอะแล้วก็อันนี้ชื่ออะไรอ่ะพาสเทลหรอพาสเทลใช่ไหมอันนี้สีน่ารักมากเลยนะครับทุกคนต่อไปพาสเทลอีกนะครับสีสวยกว่าสีสวยมากๆนะครับสีใสๆนะครับ ต่อไปนะครับ เป็น Peppermint Field สีดำนะครับ Peppermint Field สีดำนะครับซึ่ง ในคลิปเนี้ยในคลิปที่แล้วนะครับทุกคนเรียวตาผมจะเขาบอกว่ากลิ่นของ Peppermint Field สีดำเนี่ยเหมือน เรียกอะไรอ่ะที่ อะไรอ่ะใส่ที่วางไว้ในห้องน้ำที่ ในห้องน้ำกลิ่นหอมหอมอันนี้เรียกอะไรไม่รู้นะ อันนี้นะครับในภาษาญี่ปุ่นจะเรียกก็โฮโกไซนะครับผม อ่ะต่อ อันนี้คืออะไรอ่ะ Green Herb Green Herb นะครับ Green Herb นะครับ ขาดแล้วนะครับอีหยังวะ ต่อไปนะครับ อันนี้นะครับชื่ออะไรครับนอนชื่ออะไรนอนชื่ออะไรบาเพ็กซ์หรือเปล่าวาเพ็กซ์วาเพ็กซ์อะไรสักอย่างนะครับ อ่ะต่อไปนะครับอันนี้ไม่ใช่ยาดมใช่ไหมครับแต่ว่าอันนี้นะครับไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะครับอันนี้เหมือนกันไม่รู้ว่าชื่ออะไร แต่หอมมากขออนุญาตวางดันตะกอน ต่อไปแน่นอนขาดไม่ได้ก็คืออันนี้นะทุกคนหนไทยหนไทย นะครับ แล้วก็มะม่วงก็เพิ่งเห็นว่ามีสีขาวด้วยก็เลยซื้อมานะครับ ไม่รู้ว่าอันไหนหอมกว่านะครับจะลองดูนะครับอันนี้ก็หนไทยใช่ไหมยังมีอีกนะทุกคน ข้างในนี้ก็จะมีอันนี้นะครับยาดมเชงเชงอ่านปิดอ่านถูกไหมอ่านถูกไหมเดี๋ยวนะ อันนี้น่ารักมากเลยอ่ะ เราซื้ออันนี้มาด้วยเหรอดูสิทุกคนน่ารักมากแต่ว่าข้างในนี้นะ ติ๊งคนตาย <laughs> โหน่ารักมาก มีขายด้วยเหรอหรือว่ามีคนเอามาให้ปะวะ จำไม่ได้แต่ขอบคุณมาก มีอีกอันหนึ่งโอ้ยดูสิทุกคนนี่ก็น่ารักอันนี้ก็น่ารัก อันนี้ไม่ใช่หงไทยเนาะกรีน สมุนไพรหอมเขียนสมุนไพรหอมอันนี้ก็เหมือนกันแบบนั้น เหมือนคนไทยแต่ไม่ใช่คนไทย นะครับ แล้วก็อันนี้อาจจะทับทั้งหมดเป็นคนไทยป่าวะ ดูสิทุกคนมีหลายสีด้วยมีสีฟ้า สีเหลืองสีเขียว สีส้มสีแดง ดูสิทุกคนว้าว นะครับมะม่วงก็ไปซื้อที่ เรียกอะไรอ่ะร้านขายยานะครับที่มาบึงคลองนะครับ MBK นะครับแล้วตอนนั้นเนี่ยเห็น ดูเหมือนแบบคนไทยแต่ไม่ใช่คนไทยใช่ไหมคนละยี่ห้อกันเนาะแต่ว่ามีหลายสีด้วยสนใจมากก็เลยซื้อมานะครับน้ำมันไพลเหลืองน้ำมันไพลเหลือง อันนี้ซื้อมาทำไมวะจำไม่ได้นะครับแต่ว่าคิดว่าพนักงานแนะนำนะครับก็เลยซื้อมาแต่ไม่รู้ว่าทุกคน น้ำมันเขียวยา อันนี้นะครับทุกคนมะม่วงก็ไม่รู้ว่าใช้ยังไงนะครับทุกคนคอมเมนต์มาให้หน่อยได้ไหมครับว่านี่พวกนี้ใช้ยังไงนะครับ เยี่ยมวะ แล้วก็โอ้อันนี้ก็หอมเนาะอันนี้ก็หอม แล้วก็สุดท้ายนี้ นะครับยาดมยาดม ยาดมบทเรียกอะไรเนี่ยยาดมโบราณใช่ไหมไม่รู้นะ ยาดมเนี่ยเขียนว่าอะไรอ่ะ ยาดมส้มมือจรุนจิตยาดมส้มมือจรุนจิต อ่านถูกไหมทุกคน อ่านถูกไหมอ่านถูกปะ นะครับมีสีทองกับสีน้ำสีเงินนะครับผมทุกคน ขอตัวนะถือยากถือยาก แบบนี้แบบนี้ <laughs> ดูอยู่ไหมเห็นอยู่ไหม นะครับทุกคน โอเคทุกคน ดูสิ ดูสิอันนี้นะครับทุกคนที่มะม่วงซื้อมานะครับทุกคน ว้าว โอ้แม่เจ้า โอ้แม่เจ้านะครับทุกคน ยาดมเต็มไปหมดเลยสุดยอด สุดยอดโอ้แม่เจ้า นะครับทุกคน เดี๋ยวนะทุกคนวันนี้วันที่ถ่ายคลิปนี้นะครับทุกคนวันที่19นะครับผมแล้วก็พรุ่งนี้นะครับทุกคน มะม่วงจะไปพรุ่งนี้วันที่20พรุ่งนี้นะครับมะม่วงจะไปที่ โรงเรียนญี่ปุ่นนะครับผมมัธยมปลายนะครับผมจะเป็นผู้บรรยายนะแล้วตอนนั้นเนี่ยมะม่วงก็จะพูดคุยเรื่องประเทศไทยนะครับแล้วก็ตอนนั้นนะครับทุกคนมะม่วงจะเอายาดมไผ่แจกให้กับนักเรียนที่นั่นด้วยนะครับผม คือคุณครูนะครับมีเพื่อนของญี่ปุ่นมีเพื่อนมะม่วงนะครับเป็นคุณครูที่นั่นด้วยนะครับผมที่โรงเรียนนั้นนะเขาบอกว่านะครับที่นั่นเนี่ยมีนักเรียนทั้งหมด180คนบวกอาจารย์คุณครูนะครับก็เลยคิดว่ารวมทั้งหมดประมาณ200คนนะครับผมทุกคนก็เลย จะนับว่านะครับของฝากนะครับพอไหม อันนี้1 2 3 4 5 6อันนี้6ใช่ไหม1 2
3 4 5 6 7 8 8 9 9 10โอเคตอนนี้ครบ10แล้วครบ10แล้ว
ยังมีอีก1 2 3 4 64ทุกคนนับด้วยนะ โอเค110แล้วแล้วก็ที่ห้องมะม่วงก็จะมี1 2 3 4 160แล้วแป๊บหนึ่งนะยังมีอีกแน่นอน
ได้อันฉันได้ ได้ได้
พอไหมพอแล้วใช่ไหม <laughs> ใช่เนาะคิดว่าพอแล้วนะครับทุกคน <laughs> จะให้นะครับทุกคนอันนี้คือของที่จะเอาไปนะครับทุกคนอาจจะให้ดูนะว่าเอาไป อะไรบ้างอันนี้ทั้งหมดเลยนะเอาไปแจกเลยนะทุกคน เตเด <laughs> โอเคทุกคนนะครับแบบนี้เลย มะม่วงก็นะครับทุกคน มะม่วงก็นะครับตั้งใจทำงานเพื่อประเทศไทยกับประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ครั้งนี้นะครับ มะม่วงก็ เรียกอะไรอ่ะโอกาสที่เป็นครั้งนี้นะครับเป็นโอกาสที่ดีนะครับผมที่ ให้คนญี่ปุ่นรู้จักเรื่องประเทศไทยนะครับทุกคนมะม่วงก็ตั้งใจทำงานนะครับ เตรียม presentation เรียบร้อยแล้วแบบนี้เลยทุกคนเตรียม presentation เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ ตั้งใจทำงานนะครับแล้วก็กลับมาแล้วก็มะม่วงก็จะทำคลิป นะครับแล้วก็ลงในเพจอีกรอบนะครับว่าทุกคนนะครับบรรยากาศนะครับในโรงเรียนญี่ปุ่นนะครับเป็นไงบ้างนะครับทุกคนโอเคขอบคุณมากนะครับที่นะครับทุกคนเข้ามาดูคลิปครั้งนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะทุกคนบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ <sighs> เก็บของดีกว่า เอียงวะ